บูลลี่นะคะและ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Doors
เล่นแล้วก็ชอบ
Hotel Plus กันนะครับทุกคนไปเราไปเล่นกันเลย ซึ่งผมจะเล่นคน สองคน เย่เย่เย่เล่นสองคน เย่ โอเคไปกันเลย
วันนี้นะคะทุกคนค่ะปอจะมาเล่นผู้หญิงที่อยู่ในชมรมชอบบูลลี่คนอื่นกันนะคะ
เอากุญแจก่อน
ก็คือว่าแก๊งนี้เนี่ยคือเป็นแก๊งที่นิสัยไม่ดีเลยค่ะ
เฮ้ย
ค่อนข้างชอบบูลลี่เอาชนะแล้วก็ชอบบูลลี่คนอื่นนะคะ
เพื่อน
เอาละค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาในธีมของสีฟ้านะคะทุกคนค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไหนๆก็เราเนี่ยมาเล่นแบบใช้บอลแล้วใช่ไหมคะ
เก็บของแล้วก็เก็บด้วย
ก็ปอจะมาเล่นให้ครบทุกคนแล้วกันนะคะ
ว้าว เอา มานี่
อ้าวทุกคนทำไม
เออโอ้ย
เราถึงได้ปลอมตัวเป็นคนนั้นเหรอคะไม่สิคือฉันจะต้องเป็นคนนี้นี่นาเห็นไหมทุกคนเห็นปะหรือว่าปอเนี่ยควรจะรีเกมก่อน
ลีลาจังเลย
โอเคปอขอทำการรีเกมก่อนแล้วกันเนาะ
โอเค
ทุกคน คือปอชอบสีนี้มากเลยสีฟ้านะคะ ก็คือว่าวันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาสวมรอยเป็นผู้หญิงคนนี้กันนะคะ
นี่คือห้องใหม่
คือรู้สึกว่าผู้หญิงคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมักจะเป็นหัวหน้าแก๊งนะคะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเราก็จะมามโนเป็นหัวหน้าแก๊งของแก๊งนี้กันนะคะ
มาเร็ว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 
คือแก๊งนี้เนี่ยเป็นแก๊งที่ชอบไล่ด่าแล้วก็เป็นแก๊งที่ชอบบูลลี่คนอื่นนะคะ เอาละพวกแกเนี่ยนะหน้าตาก็ดีดีนะคะ แต่ว่าไม่น่าเลย ชอบแกล้งคนอื่นกันนะคะ เอาละค่ะก็โอ้โห เราก็มาในธีมของสีฟ้าหมดเลยนะคะ ทั้งพื้นต้นไม้ประตูโรงเรียนแล้วก็ เราด้วยกันนะคะ โอ้โห โคตรว้าวอ่ะสวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
ไป
โอ้โห ดูสิคะ ขนาดคุณครูเนี่ยยังมีการ
โอเค มืดแล้วเหรอเนี่ย
นี้นะคะ กับโดยการที่มีสภานักเรียนด้วยนะคะ
ไปยังไงดี
อ้าว โอ้ แล้วก็ยังคงเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือว่าพอคนนี้นะคะ
โอเค
เขาก็อยาก
โอ้ห้องใหม่
บวกเรา
เฮ้ยเพื่อน เพื่อน
เป็นรูปร่างที่สูงมากแล้วก็งานแบบว่างานโคตรจะดีเลยนะคะทุกคน
เพื่อน เพื่อน
เอาล่ะ
เพื่อน
ก็เข้าใจดีว่าพวกแกเนี่ยคงจะแบบว่าหลงใหลในตัวของฉันแต่ก็ลงสิคะ
มันไปก่อนแล้วกัน มั้ง
โอ้โห
โอเคไปก่อนแล้วจ้ะ
แบบอาการ โดนคลั่งรักนะคะ ถึงขนาดที่จะต้องบูชาเราเลยนะคะ
ห้องโคตรใหม่
ทุกคนคิดดูแล้วกันว่าฉันเนี่ยสวยขนาดไหนนะคะเพื่อนจ๋า
โอ้ย
สวัสดีค่ะเพื่อน ก็เดี๋ยว
ประตูเอ้ย
ไปหา
ละตัวแล้ว
นี้แล้วก็คนที่อยู่
คลิปนี้จะตัดต่อ แต่ว่าบอกว่า เกมมัน
ทำไมหล่อนถึงมีสองคนล่ะคะคืออ๋อ
ไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่นะซึ่งก็ยาวด้วยเกมนี้
มีสองร่างอะ โอ้คนบ้าอะไรมีสองร่างวะเฮ้ยอยากทำได้บ้างอะจริง
โอ้ย
และนี่คือห้องพยาบาลนะคะทุกคน คือแก๊งกดมือถืออะไรเอ่ย
ถ้าทุกคนเจอสถานการณ์แบบนี้นะ
มือถือล่องหนได้หรอ ฮัลโหลเพื่อน
ซึ่ง มันจะเป็นแบบนี้
ฮัลโหล my friend นะคะไหนขอดูชุดว่ายน้ำหน่อยสิ
เนี่ยใครที่ จำไม่ได้นะว่า ห้องต่อไปคือห้องอะไร
เอาละค่ะทุกคนค่ะ
ซึ่งมีวิธี
เราจะใส่ชุดนี้เนี่ยเดินทั่ว
ที่โคตรง่ายเลย ขั้นตอนที่หนึ่ง
โรงเรียนกันดีกว่านะคะ
ให้คุณนั้น
ดูสิคะ สวยปะ
ลอง
สวยเนาะดูสิ
เดิน ใกล้ๆแบบนี้นะ
คือมันมีความสีฟ้าหมดเลยนะคะคือเราเนี่ยเป็นผู้หญิงผิวสีแทนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงผิวสีแทนเนี่ยก็คือค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะทุกคนโอ
เดินใกล้ๆแบบนี้ เข้าห้องไหนนะ เดินถึง อันเนี้ย มันไม่ได้ นะ อ๋อมันไม่ได้
้ และนี่คือสระว่ายน้ำที่ฉันเนี่ยชอบมาเล่นแล้วก็ชอบมาว่ายนะคะ
หรือว่า ถ้า เป็นแบบ นี่แหละ
เพราะว่าฉันนะอยู่ชมรมว่ายน้ำ
แบบนี้ได้นะหรือว่า
ยังไงล่ะคะทุกคนค่ะ
ถ้าทุกคนไม่เป็นคนก็
อันนี้คือเป็นภาพของพยาบาลนะคะ
ลองฟังเสียงดูก็ได้นะ
แต่ว่าหน้าตา คือเป็นภาพ
โอเคไป
คือเป็นภาพตอนไทยนะคะ เอาละ
กับพริบเข้าตู้ และตัว ที่50แล้วว้าว เกมเก็บ ขอเกมเก็บของก่อนนะ แปะไม่มี ติโมตี้ โอเค เตรียมพร้อมและกับความเชื่องช้าของผม ที่มีอยู่ในนี้ แอนิเมชันจงออกมา แอนิเมชันโคตรใหม่ ไป พุ่งไปเลย ไม่ต้องมาหา เจอแล้วเล่มหนึ่ง ถ้าคลิปนี้ตาย คลิปนี้จะจบ เพราะว่าผมไม่มีรูบัคเต็ม
เลยนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกมยังเละๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะก็
โอ้
ไม่แน่ใจว่า
มาแล้ว
ที่การ
มาแล้ว
ยังไม่ได้เล่นเลย
มันมาแล้ว ตายแน่
นะคะนี่ค่ะเห็นไหม นี้เนี่ยมันมี
เนี่ย มาเร็วๆดิ
สวัสดีเพื่อน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อีผู้ชายน่ารัก
มาแล้วยัง
กันเลยคือ ตอนที่เราเนี่ย ลงก่อนนะคะ เรายังคง
มันมาแล้ว
วิธีการ
มาแล้ว
ยังไปยังไงอยู่
มันมาแล้ว ตายแน่
นะคะ นี่ค่ะเห็นไหม นี้เนี่ยมันมี
เนี่ย
ผู้ชายเนี่ยชอบ
มาเร็วๆดิ
สวัสดีเพื่อน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อีผู้ชายน่ารัก
มาแล้วยัง
กันเลยคือ ตอนที่เราเนี่ย ลงก่อนนะคะ เรายังคง
มันเริ่มมาแล้วทุกคน
โอเคโอเค
มันเริ่มมาแล้ว
มา เราต้องทำการเปิดฝาท่อค่ะทุกคน
หรือยังวะ อืม
ปึ๊บนี่ไง เรียบร้อย แล้วก็เอาอันนี้เนี่ย รัดคอนะคะผมเฮ้ยมีคนมาทิ้งก่อน เฮ้ยมาทำไมอ่ะเพื่อน
อืม
มาทำไมเหรอ เพื่อนดูดิ สีผมอะไรอ่ะ เหมือนเขากำลังจะหาอะไรอยู่อะค่ะทุกคน หาอะไรอยู่หรอ หากบหรือเปล่า เฮ้ยขนมอ่ะกบกินให้ฟูสิคะอุ้ยนี่มันขนมหน้าเนื้อเหรอเนี่ย โอเคโอเค เราจะต้องบอกให้มีคนเดินผ่านไปก่อนนะคะ มาแล้วก็กลับมาเอา งูอีกทุกคน เฮ้ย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 เหมือนเราจะเห็นเหยื่อแล้วค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย นี่เรียบร้อย
น่าจะหมดแล้วนะ
เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เห็นไหมคะว่า
โอเค
ไม่ทิ้งรอยเลือดเลยค่ะ แล้วเราก็ทำการอุ้มศพมานะคะ สุดหล่อ อุ้ยทำไมสุดหล่อแขนขาด สุดหล่อแขนขาดค่ะ มาทุกคนทำการทิ้งลงท่อเลยครับผม โอ้ ดูดิโคตรน่ากลัวเลยอะ น่ากลัวจริง แล้วคือแบบเป็นการตายที่แบบว่าไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะคะผม โอ้โห แสบมือมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เราว่านะคะ ท่อนี้เนี่ยไม่เพียงพอนะคะ จริงๆ
กระตุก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 
ไม่แบบเราก็ชอบเติมเกมยากไม่ชอบโดนเลยด่าเอาใครเร็ว
โอ้ยตกใจ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคนเดินผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ แค่ว่าเราเนี่ยต้องแบบว่าต้องรอก่อนนะคะ
ตัวเลขแค่สองตัวหนังสือแค่นี้แหละ
มาค่ะเราเจอแล้วค่ะ คือสะพานตรงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีคนเดินนะคะ เราก็รอดูกันว่าเราจะเป็น stalker นะคะ คอยเดินตามกันแล้วกันเนาะ คือตั้งแต่ตอนเริ่มมาเนี่ยก็ไม่กล้าข้ามทางนักเรียนเลยนะคะ เพราะว่ากลัวแบบเขาหาเว้ยคือกลัวสู้นะคะอะไรอย่างนี้เว้ยก็เดี๋ยวรอก่อนเนาะ ทำเป็นเดินชิวๆเขารู้เลย เขารู้เลย รู้เลยแน่ เฮ้ย เราว่าเราวิ่งไปดักรอก่อนดีกว่านะคะ โอเค ทำเป็น
แอบก่อน
เลี้ยวเลี้ยว ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้นะคะ สู้ผู้หญิงไม่ได้ค่ะทุกคน เป็นยังไงล่ะ โดนวันจันทร์ของเราไปแบบจุกเลยค่ะ โอเคทุกคน เราจะรีบไปเอาเหล็กนะคะ มาวางไว้แถวๆนี้แล้วกันเนาะ วางไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ คือเราไม่รู้ว่ารองเท้าเนี่ยจะเจอหรือเปล่าเว้ย แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรียนนะคะทุกคน
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีคนเดินผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถ
นี่ทำไมมาโชคดีจัง ผมไม่ได้กดหัวใจวะเนี่ย
อุ๊ย 8 โมงแล้วอะ
4 6 4 6 8 5 8 4 6 8 5 8 4 6 5 8 4 6 5 8 4 เดี๋ยว 4 6 8 4 6 8 5 8นี่หว่า โอเค ไปดี มาแล้ว เย้ ผ่านแล้ว โอ้โห มา Hello, what's up?
Hello สวัสดี นายจะซื้ออะไรก็ซื้อเลย แต่อย่าลักสิ่งของฉันล่ะ
อันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สวัสดีครับ
เฮ้ยเอ็งจะซื้ออะไรอ่ะ
มากับแขนนี่หว่า สวัสดีครับ ผมขอโดเนทนะครับ โอเค
ซื้อหมดร้านเลยดิ
เงินหมดตัวเลย โอ้โห ไปต่อได้ เย้ โคตรรวยเลย แล้วมา เจอกุญแจแล้ว เจอห้องมืด แต่รอบนี้ก็เจอห้องมืดอีกว่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย เจอห้องมืดคูณ 2แล้วเนี่ย นี่มันมหัศจรรย์โคตรเลย มา จุด มืดอีกแล้ว มืดอีก เอ้า เฮ้ย
คุณตาย
ตายอีกแล้ว โอ้ย ว่าจะใช้ไม้กางเขนน่ะ โอ้ย กดใช้ไม่ทันน่ะ โคตรกากเลย โอ้ย คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม